วันนี้มาอยู่ใน map Toilet Tower Defense กันนะครับ วันนี้มาอยู่กับอัปเดตใหม่กันนะครับ มีชื่อว่า New Ultimate Update ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มานั่งโถส้วมนะครับ แล้วมานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ย เออ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออ นี่นะครับ มาเลยเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวอันนี้อัน Ultimate นะครับ โทษทีนะครับ ลิ้นพัน แล้วก็ตัวที่สองก็เป็น Speaker ริว Pencil แปลกดีเนาะ ทั้ง ทั้งไอดินสอแล้วก็มีคอกโหอ๋อ มันรวมรวมเผ่าพันธุ์มาทั้งหมดในนี้เลย เดี๋ยวอ่านใหม่นะครับ Speaker ริว Pencil Clock ที วี Camera โอเคนะครับ โอ้โห เท่อยู่นะครับ เสียห้าห้าร้อยเก้าเก้า Robux นะครับ ส่วน Ultimate ก็หาได้จากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หาได้จากกล่อง Basic กับ Mythical นะครับ แต่ข้อเสียของ Basic นะครับ คือโอกาสมันจะน้อยกว่า Mythical นะครับ Mythical โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ Basic โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์สี่ สี่รอบนะครับ แล้วก็ที่ผมนั่งชักโครกได้ก็นี่นะครับ ไอ้พรมเรนโบว์นะครับ กดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมกดเข้ามาก็เสียเพชรห้าร้อยนะครับ ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะมีหลาย หลายนั่งเลยนะครับ แบบที่นั่งหลายแบบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อีกแบบหนึ่งก็เป็นที่นั่งของ เอ่อ คุณคิริโตะนะครับ เอ่อ ไอที่ใช้สองโถส้วมนะครับ เป็นคาเมล่า เป็นกิจกิจ toilet นะครับ ถ้าจะหาก็ต้องสุ่มให้ได้ Mythical สิบตัวนะครับ ขึ้นไปนะครับ อันที่สองก็สำเร็จ quest ริวแมน อันที่สามทำ quest ให้ถึงเลเวลสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อัน อันที่แบบระดับระดับ epic อ่ะ ระดับ epic อันสุดท้ายนะครับ ต้องเติม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ แต่อันที่ระดับ mythic mythic อ่ะ อันนี้เลยแล้วกัน money เติม Robux เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ มิววิ่งหรือว่าซิกมานะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ diamond ไม่รู้ว่า หาจากหาจากได้ที่ไหนนะครับ หาได้ที่ไหนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ ไม่รู้นะครับ ก็ทุกคนก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะแชร์ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ เออเพิ่งเห็นนะครับ โอ้โห เกม อัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ